สวัสดีครับครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ทุกท่านนะครับสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะครับพบกับผมนะครับเจมส์พูนเสมอแทรคเตอร์นะครับสาขา 3อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับวันนี้นะครับผมขออนุญาตมาอัปเดตรถไถหน้าร้านนะครับผม ว่ามีคันไหนมั่งนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจรถนะครับก็สามารถทักใต้คลิปได้เลยนะครับหรือโทรสอบถามเจมส์ได้เลยนะครับที่เบอร์ 0835388071 นะครับวันนี้นะครับเจมส์ขออนุญาตมานำเสนอนะครับเจ้าตัวรถนะครับ ที่อยู่หน้าร้านวันนี้นะครับคูโบต้า L3608 SP คันนี้นะครับ พี่เจมส์ขอบอกว่านะครับคันนี้นะครับคันนี้หากันให้ควักนะครับหากันให้ควักในแถบอีสานนะครับคันนี้นะครับคูโบต้า L3608 SP คันนี้นะครับคันนี้ขอเสนอขายในราคาเบาๆนะครับ 309,000 บาทนะครับรถปี 57 นะครับชั่วโมงการทำงานอยู่แค่ 800 ชั่วโมงนะครับ มาคันถัดไปนะครับผมคันถัดไปคูโบต้า L3218 DT คันนี้นะครับขอบอกว่าคุ้มนะครับคุ้มมากนะครับราคาเบามากนะครับเบายิ่งกว่าขนนกนะครับตอบโจทย์นะครับคุณลูกค้าเจ้าของสวนทุเรียนนะครับไม่ต้องการจะซื้อรถแพงนะครับคันนี้ตอบโจทย์นะครับคันนี้ขายเพียงนะครับ 269,000 บาทเองเท่านั้นเองนะครับคันนี้เป็นอุปกรณ์เป็นใบดันนะครับคันนี้มีผ่าน 5 ด้วยนะครับขอโทษทีนะครับคันนี้มีผ่าน 5 ด้วยมาคันถัดไปครับผม คูโบต้า L3218 SP นะครับคันนี้นะครับขอบอกว่านะครับ เดิม ชั่วโมงการทำงานอยู่แค่ 900 ชั่วโมงเองนะครับพระเจ้า 900 ชั่วโมงครับอันมาขั้นถัดไปครับผม ขออนุญาตนะครับเมื่อกี้ในคลิปมันตัดเลยครับคลิปมันตัดย่านมือผมไปถึงนะครับคันนี้นะครับคันนี้คูโบต้า B2140S คันนี้นะครับพวงมาลัยนุ่มมากนะครับคันนี้ลูกค้าจองเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือจัดส่งในวันที่ 25 เดือนนี้นะครับคันนี้ส่งไป101นะครับคันนี้ยังไงก็ตรงปกนะครับซื้อรถออนไลน์กับพี่เจมส์นะครับตรงปกแน่นอนนะครับได้รถดีแน่นอนนะครับ เดี๋ยวก่อนส่งว่าผมมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับกรองสารเหลวให้ลูกค้านะครับคันนี้นะครับ ขออนุญาตไปคันถัดไปครับผม คันนี้ก็หากันให้ควักนะครับคันนี้คูโบต้า L4018 นะครับคันนี้นะครับ กลัวหลับกลัวหลับนะครับคันนี้นะครับ อีสานบ้านเฮ้านะครับหากันใส่หลายนะครับคันนี้แห้งมันดีครับคันนี้40แรงนะครับเอาไปเขาไร่เขาสวนเขาหน้านะครับคันนี้นะครับเขาบอกว่ายางนานี่ผมเบิกให้ไหมนะครับยางนานี่ผมเบิกให้ไหมนะครับยางนาเบิกให้ไหมยางหลังได้ 70% นะครับคันนี้นะครับ คันนี้งามๆเลยนะครับจัดทรงให้งามๆเลยนะครับชุดหลังแห่งดีปกตินะครับชุดหลัง รถเก่าเป็นเจ้าของเก่านครราชสีมาครับทะเบียนนี่ครับนครราชสีมานะครับ คันนี้นะครับ คันนี้ขายบ่แพงครับคันนี้ขายบ่แพงนะครับ คันนี้ขายบ่แพงต้นทุนคันนี้มาสูงนะครับเด้อผู้ใดถ้าผู้ใดว่าแพงผมให้ผ่านได้ครับผมบ่เครียดบ่โกรธนะครับ อันนี้ว่าจากใจเลยนะครับเด้อคันนี้ต้นทุนมันมาแพงอีหลีครับตัวคันนี้นะครับคันนี้ผมขายเพียงนะครับ 379,000 บาทนะครับอันผู้ใดรับได้นะครับก็ทักมาใต้คลิปได้เด้อครับ ของก็ขายบ่แพงครับ เพราะแต่ได้ค่าน้ำค่าไฟนะครับ ค่าสั่งนะครับเด้อ คันนี้นะครับคันนี้ขายบ่แพง 379,000 บาทนะครับผู้ใดแพงก็เลื่อนผ่านได้เด้อครับเด้อคันนี้ต้นทุนมันมาแห้งมันมาแห้งอีหลีครับคันนี้ครับ บางคันถัดไปครับผม สำหรับเหมาะสมสำหรับผู้มีกำลังทรัพย์หน่อยๆนะครับคันนี้ คูโบต้า L3408 คันนี้นะครับ 159,000 บาทนะครับ เป็นตัวเปล่านะครับเหมาะสมนะครับเอาไปลากถังนะครับเอาไปต่อพ่วงนะครับ ใช้งานได้อเนกประสงค์นะครับคันนี้แห้งนะครับจัดทรงให้เรียบร้อยนะครับคันนี้นะครับ บางคันถัดไปนะครับผมคันนี้ใครอยากได้34พร้อมใบดันนี่คันนี้เลยครับ34พร้อมใบดันคันนี้เลยนะครับคูโบต้า L3408 คันนี้นะครับเฟี้ยวๆจัดทรงให้นะครับรถแห้งๆนะครับ ไม่มีไอนะครับคันนี้ผมจัดไปให้กับใบดันหน้าชุดใหม่นะครับใช้งานยาวๆนะครับคูโบต้า L3408 คันนี้นะครับคันนี้นะครับผมเสนอขายเพียงนะครับ 199,000 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับลูกค้าในที่สนใจนะครับทักโทรสอบถามผมได้นะครับพี่เจมส์นะครับพูนเสมอแทรคเตอร์สาขา3อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับเบอร์โทรนะครับ 0835388071 นะครับสำหรับเช้านี้นะครับในการอัปเดตรถหน้าร้านนะครับพี่เจมส์ก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่ให้ความสนใจนะครับพี่เจมส์ไปแล้วนะครับขอบคุณมากครับ